ละสิบบาท
แม่น
ได้มาสองหน่วยครับผม
สองหน่วย
คือไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละซื้อยามเลิกได้ตะไคร้ใบมะกรูดมาเรียบร้อยพุ่นน่ะว้าเฮ็ดดีคักว่ะ
วันนี้ใส่สินเด้งามอย่างไทย
เดี๋ยวได้ครับบัดนี้ครับ
พี่น้องเอาอีหลีแล้วได้บัด
ของเจ้า
อืม ตอนตับตอนไต อย่าไปฟันลวดได้ครับ บ่ฮะห่วย มีอ้างฮะ โอ้สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม กำลังแก้วขี้ดินไปถมทาง เงินเลาะบ้านล่ะครับมันเป็นตอกล็อกแตกเล็ก
สวัสดีค่ะ
ว่าละเทเสื้อแถวนั้นผัด มันหลากหลายโพดครับก็เลยมาซื้อที่มองซื้อใหม่นี่ละมันเป็นกองกองลงนี้บ้างคือเป็นต่ำๆน้ำไหลมาทางนี้เลยเอามาที่รัดไว้ครับ
อ๋อ
เอาไปใส่ให้ละบ่กระถาง
กันขี้ดินฮะ
ให้กระถางให้ละบ่
โอ้เรียบร้อยกระถางพักเอาซื้อให้แล้ว
สิปลูกผักได้บ่ทีนี้
ถึงเอาไปเสื้อกระถางปลูกพักนั่งนำครับพี่น้องโอ้พ่อน้อยก็เมื่อยแล้วว่าอย่าพิษ <laughs> ขอโทษหลายๆไปวันนี้เรายู่ไปถมเสื้อเลาะทางแล้วครับพี่น้อง
ไปหาเห็ดน้ำกิน
แล้วมื้อนี้ละแกงไก่เสื้อมาฟักได้ครับพี่น้อง ยายปางกำลังมาสู้ไปแกงไก่ห่วยว่าเป็นตาแซ่บเลยไปบ้านนี้
แกงไก่ใส่บักฟักหอม
ออกรถอยู่ไหมครับผม
โอ้ ย่านเอาไปคืนร้านอยู่ลูกก็แต่เอามาแล้วไม่ได้อยู่ได้เศร้าจักเธอ ห่วยแม่นแนวบ่สนอ
<laughs> สองพันหกครับ ดาวมาใหม่เมื่อวานสดๆครับผม
เอามาเฮบเจ้าเมยละมานี่สนอ
พวงอยากได้ผัดแอว
นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นที่ที่ติดจากหลังบ้านพ่อน้อยแล้วครับ
แอวปันเล็กน้อย
พอดีเพิ่นขายให้ทรายก็เลยซื้อซื้อไว้ครับผม
โอ้มันจะหลาบหน่อย
นี่ครับ ตอนแรกมันมันก็สูงขึ้นเพิ่นมาก็ปกติครับพ่อน้อยก็เลยให้เพิ่นไถเปลี่ยนปรับระดับใหม่ครับผม นี่ครับ ทรายก็วางแผนว่าสิเฮ็ดโกดังสินค้าไว้นี่ล่ะครับผม จั่งใดก็รอถ้าเบิ่งกันเรื่อยๆครับ
ดีขนาดเลย นี่แหละครับมองซื้อก็ได้ย้ายไปนำโมนี่แหละครับพี่น้องมัน เป็นขุมตอกล็อกแตกเล็กรถเงินหยะลงหยะครับก็เลยถมจักหน่อยครับเพราะมันไปง่ายมาง่าย อ่ะมื้อนี้เราพักไว้สักก่อนละแกงไก่สักก่อนครับบาน สวยแล้วครับกินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเลย
ท่านเดือดสวยท่านเดือดสวย
เอาเก็บอุปกรณ์ไว้ก่อน
ฟังทางนี้ก็ทิดน้อย <laughs> กำลังสิแพ็คของครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับไส้อันขายของนะครับไส้
ฮะ
สินสินค้ามีหยังแหน่ครับผม
สินค้ามี
อ่า
ปลาร้าบองค่ะ หรือว่าปลาร้าสับ ปลาร้าทรงเครื่องแบบสุกค่ะ อันนี้ไหละ สามร้อยยี่สิบกรัมเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ไส้เบิ่งเบิ่งขอให้เบิ่งเนื้อแบบนี่ครับ มันเป็นเนื้อแบบ
อันนี้คือเฮ็ดเมื่อวานแล้วก็เอาแช่ไว้เพื่อเตรียมแพ็กมื้อนี้ค่ะ
นะครับ เลยออกแบบเย็นๆจักหน่อยครับ เพราะว่า
แม่นก็สิมีไอน้ำจักหน่อย
ถึงกับลูกค้านี่จะได้แบบเป็นสินค้าที่มันแบบ
แม่นค่ะ
ใหม่ๆเลยเลยครับผม
แต่ว่าเฮ็ดมื้อต่อมื้อเด้อค่ะ บ่แม่นแช่ไว้หลายมื้อ
อ่ะแจ่วแมงดาครับ
อันนี้แจ่วแมงดาสองร้อยกรัมเจ็ดสิบบาทค่ะ บางกระปุกก็สิมีตอนติดไปอยู่เด้อค่ะ
สองร้อยกรัม ครับผม
แล้วก็อิหยังอะ อ๋อมันก็สิมีแบบถุง
กับปลาแห้งเอาเอาเอาปลาแห้งเออ
อันนี้แบบถุงแจ่วบองแบบถุง
ผู้ใดสนใจก็ add add ไลน์มาได้ครับผมหรือว่าทักแฟนเพจมาได้เลยครับนี่นี่
อันนี้ปลาแห้งค่ะ ปลาแห้งเขื่อนลำปาว
อืม
มักสูตรพ่อน้อยค่ะ
ครับผมนี่ครับปลา
นี่นะคะ
ปลาแห้งเฮาก็สิมีอยู่อั่นอ่าหนึ่งแพ็คก็สิมีอยู่เจ็ดวงครับผมนี่นี่ไส้ขอขอเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นปลางามๆครับผมทอดกินก็ได้ปิ้งกินก็ได้
เจ็ดวงร้อยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าอัน แต่ละวงมันอาจจะโตปลาบ่อั่น
ตามขนาดปลาเนาะ
ตามจำนวนที่อันนี้แล้วค่ะ เพราะว่าบางวงก็ปลาตัวใหญ่ก็สิใส่สามตัวสี่ตัว
ครับ ครับฝากฝากช่องทางการซื้อขายนะครับไส้
ตามความเหมาะสม แอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามค่ะ หรือว่าทักเข้ามาในแฟนเพจพ่อน้อยซอยเดิมสองพ่อน้อยซอยเดิมขายอาหารอีสานอีสานบ้านดงน้อยกฐินน้อยบ่าวปุ้ยจุผัก อันพ่อน้อยซอยเดิมขายอาหารอีสานได้เบิดค่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดที่อุดหนุน
นี่อาจเป็นกระปุกสต็อกไว้ครับพี่น้องเต็มบ้านเต็มเมือง
บ่มีหม้องสิอยู่แล้วค่ะ
ครับฟังทางปีก็เป็นลั่งครับผมสิต้องได้เฮ็ดโกดังแหละครับเพราะว่ามันหกบ้านของมัน พ่อน้อยครับผมนี่เต็มบ้านเต็มเมือง ฟังทางนี้เป็นลั่งคือกันครับลั่งเก็บกองเก็บกระปุกครับโอ้หกหก
โอ้หกคักเด้อค่ะตอนนี้
ยังบ่ทันได้ลงโตครับผม
ยังเคลียร์สต็อกบ่ทันได้
อันนี้ก็เป็นตู้แช่ครับผมนี่ครับเข้าตู้แช่ปลาดาบองไว้ครับผมเพราะว่ายามส่งหาลูกค้านี่จะได้กินแบบสดๆใหม่ๆบ่มีกินแบบบูดกินหยังบ่มีกินเปรี้ยวบ่มีกินหยังครับถนอมมาให้แบบความสดให้ถึงลูกค้าได้ดีที่สุดครับผมนี่แจ่วบองกับแจ่วแมงดาครับ
ซื้อซอยแหน่เด้อค่ะ
ใส่ตู้แช่ไว้ครับผมสต็อกแน่นๆครับผมอันนี้ส่งล็อตต่อล็อตครับนี่ส่งมื้อนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับผม
ทุมาเดือกมาคำกันแต่ทุเห็นอีหยังอยู่
โอ้ยทานอันเดียวก็เรียนรักษาสิวก็ไป
โอ้
นั่นก็ไปหาปลาพร้อมแต่ตอนมันไม่ได้
หาปลารักษาสิวนำ
แมน
เออเออเออจะไปนั่งอ้อยจอยเบื้องน้ำเด้อนั่นสวัสดีครับ ครับผม
เด็กน้อยเพิ่งตื่นนอนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเขานี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
พระเอกซ่องเด้อนี่
สวัสดีค่ะตัวเอกกล้องมีทันชื้นอยู่
เออเอานอนตื่นไหม
ยังหนายังบ่ได้สวงครับผม
มันเป็นไม้แล้วก็มาเนาะ
คือพวกของตอนเป็นเด็กเด็กหน่อยเลยครับ
อ้าวนี่ของใครนี่
มาเอาเลย
ไว้เท่าไหร่
ใช่ล่ะ
อืมผักหอมครับได้มาจากทางไหนนี่ครับ
อยู่หน้า ไอ้ในผู้จบมาก็ไปขายไงยุ่มมันก็มีได้แล้ว
เฮือนอันยายโอบลูกไป
เออ
แมนแมนไม่ลงจ่าที่นี่
ซื้อเฮือนยายโอบเมื่อวาน
จักจักบาทนี่ครับ
ก่อนลงเดี๋ยวเราก็มีไปขายเฮ้อ
หน่วยละสิบบาท
ละสิบบาท
เราก็มาบอกเนาะ
แม่น
ได้มาสองหน่วยครับผม
แล้วก็เราก็มี
สองหน่วย
เอาไป
แกง
ได้นอน
ครบนำ
ใส่ไก่แซ่บๆ
นาแล้วเราก็ไปนาเนาะไปนาทุกมื้อ
อืมเอาเรามานอนบ้าน
แม่นแล้วก็ ว่าน้อยบ้านเนี่ย
น้ำมันดี
ไก่เลยนะนะ
ฮะ
ไก่เลย
ใกล้เห็นยายปางซื้อมาแต่ห้วยเพิ่งหวานนี่มะ
เออ ไก่ไปหน่อย
ยายเพิ่นแอมหลายบ่ช่วง
พอรู้โอ้มันก็ได้อยู่แล้วนะ
หลายโพดบ่ให้เราบ่ต้องหายากเด้อเฒ่า
ฮะ
ตะไคร้
นี่แหละครับพี่น้อง ซื้อไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละซื้อยามเลิกได้ตะไคร้ใบมะกรูดมาเรียบร้อยเพิ่นน่ะว้าเอ็ดดีคักว่ะ ทางในนี่ยังมีใบมะกรูดอีกได้พี่น้อง เป็นปอดเป็นเพลอเราออกเก้งตับเลยได้แต่เก่ามื้อนี้คือเก่าอยู่เบิ่งกันเด้อ
ยังตัวเดียวซ้ำเด้ ใส่เส้นนำบ่
หึ
ใส่เส้นนำจักหน่อย
ห้อยอย่าไปซื้อได้เถอะ เฮ้ยเนาะเด้อคือมักบ่ มักก็ซื้อเอ้า
บ่มักล่ะอย่าเว้าไป
มีมี มีว่าเดียว
แต่ตัวเองก็ยังมัก ตอนใหญ่ใหญ่เด้อเฒ่าเฮ็ดตอน
เอาตอนใหญ่ๆเลยบ่ยายปังได้ตัว ยังจับง่ายเนาะ
พ่อใหญ่น้อยเว้าง่ายเด้อมื้อนี้ได้ล้อใหม่
โอ้
เว้าอิหยังก็ครับหมด
จะคืดผิดจะคืดถือพี่น้องเอ้ยส่วนยายปางไปซื้อล้อ ซื้อมาเมื่อวานนี่ แรงวานก็ยู่จนมืด
ตื่นขึ้นก็ยังมาบอก
จืนเฮือนก็ยังยู่อีกห่วยมันแม่นแนวบ่มันเลยไม่ได้เอาไปคืนร้านหมดซั่นเนาะ รอผู้เจ้าเมยเด้
ลูกหลานก็บ่ทันได้ตื่นมาให้ช่วยมื้อนี้
เมื่อวานลูกหลานอยู่ซอยม้วนก็ตึกหลานน้อยหนุ่มนี่ล่ะ
ฟังทางแม่ปางกำลัง หั่น
บักฟักหอมอยู่เดะหอมบ่เฒ่าถูกกลิ่นบ่
หอมคันมาฟักน้อยๆแนวนี้น่ะหอมนะ
บ่
ใส่ตะไคร้ครับผม
ตะไคร้กับอันที่เพิ่นแถมมาเฮ้อนี่แหละครับพี่น้องตะไคร้ใบมะกรูด
แต่ว่าไอ้ข่านี่สิสิบ่ใส่ครับผม
ข่าเสื้อแต่ต้มส้มครับแกงขั้นเสื้อมันเป็นอ้อจืดๆแนวเลยล่ะครับพี่น้อง
เพราะว่า
เคยเสื้อลองเบิ่งแล้วเด้มีแซ่บซ้ำมีเสื้อครับแต่ขั้นต้มส้มต้องเสื้อครับ คือมันไปตัดเดียวกับส้มกับเพลอมันละแซ่บบ่ซั่นน่ะ
โอ้ยไก่ไหมครับงามๆ ไป อืม
สิใส่เผ็ดจักหน่อยบ่
เออ อาหาร คือตำบักหุ่งแล้วคันมีเผ็ดก็มีแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องทำเผ็ดจักหน่อย เอาบาด
เผ็ดก็เผ็ดเดี๋ยวสิจัดให้ ดึงยาก
เอาเบอร์มะกรูดถ้าเสื้อทีหลังให้ยายปางละโคเสื้อเลยบ่ เอา
เบิ่งเบิ่งวิธีการปรุงของแม่ปางครับผมแป๊บเดียว เป๊ะคัก เกลือลงไปแล้วครับ
ล้างแกงไก่เสมฟัก
แหน่โคกข้อยเด้อพ่อใหญ่น้อย
เออ
เอาโคกขึ้นมาให้แหน่
ใส่เกลือใส่ผงชูรสปลาแดกนัวๆตวง
สบแต่
สุก <laughs>
ปลาแดกแม่ก็เอามาจากตลาดคือคือเก่าบ่ครับ
บ่แม่ปรุงเอาเดะน่ะ
ตับแล้วพ่อเอาเกือบเลย
อ๋อ
แม่ต้มแล้วก็แม่ก็ปรุงเอา
เพราะว่าแล้วตลาด อั่น สดอยู่ อั่น บ้านเลาใหญ่เพิ่นเปิดบ่ครับแม่หรือว่าเพิ่นปิดถาวรแล้วเดะครับ
บ่ บ่ได้กินแล้ว
อืม ตลาดปิดถาวร
หมดแล้วตลาดน่ะ ต้องเฮ็ดเอาเองเด้อบัดทีนี้ปลาแดก ปลาพ่อน้อยไปหานั่นแหละ ตั้งแต่ปีกายนี่แม่ก็เลยต้ม
อ๋อเอามาปรุงมาแปลงเอาเองว่าติครับ
บัดทีนี้ก็มาปรุงมาเฮ็ดต้มให้มันสุก เอาน้ำมัน
ครับ ใส่พริก
พ่อใหญ่น้อยเก็บผักอีตู่ให้แหน่เด้อบัดนั้น ลูกสาวว่าเอาเผ็ดเผ็ด <laughs> สิเอาเผ็ดส่ำใด
พอดีแซ่บครับ
สิเอาไปคั่วบ่ได้คั่วซะก่อนพี่น้อง จั่งบ่คาว คั่วให้มันแห้ง พ่อใหญ่น้อย
อืม
เตาพ่อใหญ่น้อยคือค้อนคือหัวหมอลำแท้ ป่องลองป่องลองอยู่
ไม่เป็นตัวดอกมีลมดอก
เฮ็ดให้ดีดีแหน่เด้อ มื้อแลงน่ะ
เมื่อเช้าก็นึ่งข้าวสุกอยู่เด้
สุกอยู่คันเราบ่ต้องอันนี้นะ
เออมีไปต้องอยู่
เว้าไปหลายเรื่องก็คั่วเนาะ กว่าสิคั่วนิ่มได้
อารมณ์ทะเลาะกัน
มื้อนี้ใส่สิ้นเดะ งามอย่างไทย งามอย่างลาว
ตอนนี้แม่ปางก็คั่วไปเรื่อยๆอยู่ครับผม
ใกล้สิแห้งแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอให้มันแห้งหอมหอมมันจั่งสิเติมน้ำเข้าเข้าไปครับ ไก่ความหอมไก่สมุนไพรมันจั่งแบบเข้ากันแซ่บแซ่บครับ อื้อ แห้งแล้วเด้ครับบัดนี้ครับ
เอาช้อน
สิได้ยามเติมน้ำแล้ว อื้อ น้ำมีความแดงความเหลืองเนาะครับเนาะ
แม่นคันเราคั่วได้
เราคั่วได้ครับ บักฟักนี่เรารอให้น้ำเดือดอีกก่อนบ่ครับแม่
อือ พ่อเลาว่าบ่ให้เฮ็ดเปื่อย
อ๋อ มันยังความกรุบกรุบ
คันเราเอามาคั่วใส่กันมันก็สิเปื่อยเลาว่า เลาบ่มัก
อ๋อ อ๋อ เราคั่วใส่กันพร้อมกันเลยก็ ก็ได้บ่ครับแม่
แม่น คั่วได้ แต่พ่อเลาบ่ให้เฮ็ด
อ๋อ แต่ว่าคันคั่วใส่กันได้มันก็สิเละ แต่ แต่ แต่ว่ามันก็สิหอมไปอีกแบบเนาะครับเนาะ
แม่น พ่อใหญ่น้อยบ่มักเละ
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอให้มันฟดก่อนบัดทีนี้ ฟดปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอา
รอให้ฟด นี่ครับ ฟดแล้วเราก็จั่งเอานี่บักฟักลงครับ
เก็บผักอีตู้ให้ยายปางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผักกระแยงก็ได้มากกว่านึงเลยเด้อนี่เด้แต่เด็ดแล้วเด็ดแล้วครับพี่น้อง
เด็ดแล้ว
โป่งน้ำก็มีทัน
อ๋อเด็ดแล้วเด็ดอีก
แม่น โป่งน้ำก็มีทันพี่น้องเอ้ย
<laughs> เหล้า คิดพ้อเหล้าพอดีเหล้าอิหยังวะ <chuckles>
อันนี้ก็ปลูกใหม่ดอกครับนี่ไผ่ตูนี่ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับอย่างละเล็กละน้อยบางอย่างก็ขนขี้ดินมาเสื้อกระถางนี่แน่กับกระถางพุ่นแน่ ที่พ่อรุ่นเพิ่นเอามาเฮอะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตูได้กระถางปลูกผัก
ปลูกผักหอมบัดนี้
ก็ละปลูกไว้นำหมู่นี้ละพอได้อยู่ได้กินเอาอีกจังน้อยก่อนเสื้อสีหลายๆจังน้อยอย่างแซ่บไผ่ตู
บ่ได้ให้อันพ่อใหญ่โลดเอาถ่านมาอีกสองถุงยามอีหลานเมื่อบ้าน
ฮะพอละบาดนี้
มันจะรุ่น
พี่น้อง ไผ่ตูสดๆจะสวน
โอ้ระวังรอบหมอเดือดครับ <laughs> มาเบิ่งถามใจกระถินหน่อยครับผม ได้จักออเดอร์แล้วครับไส้
ประมาณยี่สิบกว่า
ยี่สิบครัวสูๆนะครับมื้อนี้ส่งจากบ้านแล้วครับผม
ร้อยกว่าค่ะ
ร้อยกว่าป๊าดกล่องนี่ไหมเพิ่นคือสั่งหลายนะครับไส้ เพิ่นสั่งไปขายต่อบ่ครับไส้
บ่แน่ใจคือกันจ้ะ
อืมผู้ใดสนจิตสนใจอยากอยากรับไปขายต่อหรือว่าอยากเอาไปหารายได้ก็ สามารถซื้อไปได้ครับครับผมเฮาอาจเฮาสิมีเรทพิเศษให้ครับนี่ครับ แจ่วเฮานี่แบบสดๆครับผม อยู่ได้โดนครับแต่ว่ารับรับประกันบ่ใส่สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับเสียคือเฮาเคลมใหม่
อืม
อู้ หอมครับหอมหอมหอม
บอกฝากลงไปกันเด้อบัดนี้
ฟักยี่สิบบาทไก่แม่ซื้อมาจากบาทครับเนี่ย
อืมไข่
ร้อย
เท่าใดร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ
แปดสิบเมนูนี้สองร้อยบาทครับผม หอมหอมเสียบๆครับ นี่นี่ลงจะหน่อย น้ำหมกฟักมันก็จะออกมาน้ำจะน้อยครับผม หอม
ถ้าบอกฝากแล้วหอมอยู่
ถ้าแม่นไส้เว้านี่ไส้แบบว่าได้กินหมกฟักนี่คิดฮอดตอนเกี่ยวข้าวบ่ครับ
แม่น
<laughs> เราสิเว้าประจำเลยครับ
เพิ่นมีอดีตดอกเพิ่นนั่นน่ะ
ออดีตแบบใดครับแม่
อดีตเพิ่นเป็นเด็กน้อยจั่งซั้นจั่งซี้ดีแท้ดอก
<laughs>
ตอนน้อยน่ะเพิ่นทุกข์เพิ่นว่าเพิ่นทุกข์พ่อแม่พาไปแต่นาเพิ่นว่า
เออ <laughs>
เห็นตลาดปีละเทื่อ
เป็นตลาดไปเลยเทื่อ
กินไก่ลูก
เออใจเลย
หอมแล้วครับแซ่บแล้วครับ
ที่เด็ดพี่น้อง
ไปมาตู้
มาสู้กับใบมะกรูด
ได้ลวกผักลงไปเมื่อกี้ประมาณห้าหกนาทีครับได้การเลยครับ แห้งๆ
ไฟก็ได้ใจขนาดไฟ
โอ้ยได้การเลยนี่แหละกรอบนอกนุ่มใน
เออกินซิมซะก่อน อืม
ซิมก่อนเด้อพี่น้องว่ามันแซ่บมันโน่ซำเลย
พี่น้อยเป็นแผนกซิม เลาว่าบ่ให้ใส่เส้น
จางตัวเท่าจาง
ฮะ เอาเข้าปากแล้วบ่
จาง เอาเลยเด้
จางหลายบ่
เออนี่พ่อว่ะ
โอเคเลยนะ
เขาหล่นจังน้อยเลย
แบบนี้มันโอเคบ่
ก็น่าจะคิดว่าอยู่
ปลาแดกก็ตำพอหมดแล้ว
ว่านพอดีแล้วละโนแล้ว
นะ
ซิมอันนี้กัน
สองจองครึ่งเด้อ
มีจางก็เข้มแล้วสองอย่าง
คันคันจั่งซี้นะสองจองครึ่ง อาหารหลาย
อืม
นี่มันจังแม่น
โอเคแล้วแม่นบ่
สุดยอดพี่น้อง
ฝีมือผู้ใด
ฝีมือใหญ่ปางคือเก่า
ฝีมือภรรยาเฮ็ดซั่น
เออฝีมือภรรยาเอ็ด
เอาไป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 ไปเนี่ยหน่อย อีหลาแล้วแล้วบ่ให้เรามาปูสาดกินอยู่
ว้าย
อืม ตักใส่ถ้วยกาดไก่หอมๆครับ แกงฟักหอมๆใส่ไก่บ้านครับผมฝีมือแม่ปางครับ เบิ่งนะครับเบิ่งสีน้ำแล้วครับผม อ่าพี่น้องครับผม กินแกงไก่ใส่ฟักนำกันครับ
มาครับพี่น้องเอาอีหลีแล้วได้บัด
ของเจ้า
อืม ตอนตับตอนไต
เต๋อ
ผู้ไทยห้องตับเตอมัน คันผู้เล่าดิ
เจอ
ผู้เล่าว่าไตบ่ไตไก่บ่
อืมอย่าเล่าคักหลายเห็นว่าก็ได้
กะทิหน่อยสดน้ำเบิ่งเบิ่งไปครับแม่ตอนนี้ไหมครับผม
เออ
จมแปะจมแปด
กินแล้วจมแปะจมแปด
ฮ้อนเด้อ
อืม
หือ บอกรสชาตินะดู
ฝีมือผู้ใดมา
คือพ่อไปรับจ้างดำนาเกี่ยวข้าว
ฮะ
นั่น
ว่าแล้ว
อดีตอีกแล้วอดีตอีกแล้ว
พ่อคิดไว้ต้องมาหูนี้นะ มีเกี่ยวเข้ากับดำน้ำ
ถ้าพอบ่มักเส้นคันใส่จั่งซี้ แม่ตอนฟักมาถึง
เย็นแล้วบัดนี้พี่น้องสดได้แน่แล้ว
เมื่อกี้ยังฮ้อนอยู่ครับ อืม
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
แซ่บไปยัง
มาเด้อครับมากินข้าวเช้านำกัน
ไปยัง
แกงไก่เสื้อมาฟัก
ไปยังหน่อยเด้อ
อันนี้เราก็คงกับ
มันนำหาหมาน้อยอยู่บ่
ย้านอยู่
สดบัดเลยหอมมานั่นครับพี่น้องแกงมาฟัก
ไม่ออกแก้ว คือใส่กันดีแต่ว่าคือให้แม่จักอันได้เป็นหยังกันจั่งซั้น
สวัสดีครับ
หึ
อืมหยังหน้ากากอะ
เป็นตาเท่ว่าแหมใส่ขี่รถคือเป็นตาเท่จั่งนี้
ร้านเตรียมฝากมาเฮืออยู่นี่
บ่แม่นแบบ
คนละแบบบ่
คือหมวกกันน็อกนะคะ
มันเป็นคือจั่งกระจกติดทางหน้าเป็นชัด
โอ้
คืออีพ่อใส่ไปนาก็ดีเดะยามมดแมงยามมื้อแลง
แม่น
อันละจักบาทละ
บ่แพงดอก
แม่ว่าว่าบ่ยากตัดกวด
ถ้าเฮ็ดให้ก็ได้ <laughs>
เออตัดกวดโคกเฮ็ดเอาก็ได้เพิ่นว่าแล้วก็เอามันติด
ว่าเอ็ด คือเธอจังอันนะสันมายามมื้อแลงโอ้แมงไม้เฮาหดตาแทบทุกมื้อพุ่น ขนาดหลีตาไว้ก็ยังเฮาเสืออยู่
อืม กันโควิดก็ได้ กันแมงก็ได้
คล้ายๆหมวกกันน็อก
อืม
เขาเจ้ากินเหรอสองคน
หนึ่งปลาค่อน้อยแล้ววะ
โอ้มาเด้อเมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ย หมอทัดหมอปูนมากินข้าวนำเด้อ
ดีแล้วไปบ่ลูกชายข้อย
หมูลูกไส้
ผู้จัดการโทรถามเหรอวะ
ไคแน่ล่ะบ่ลูก
<coughs> โทรไปบ่ได้เด้ช่วงนี้เด็กน้อยนอน ต้องต้องต้องตอนเที่ยง <laughs>
ไปกวน กวนเขาเจ้าแหล้ว
เมื่อวานเพิ่นเป็นวินจะซื้อบ่ลูก หมอทัด
ครับ
สงสัยอากาศร้อน
หึงหวยบ่ แซ่บบ่ซ่า
อืมหอม
เกี่ยวข้าวดำนา
หอมมาฮอดเนื้อไก่พุ่นเด้อพี่น้องมาฝากหอม
ลาวว่า ไปรับจ้างดำนาบ่ซ่า กินข้าวกับ แกงไก่ปานเพิ่นได้ไปรับจ้าง
น้อยก็น้อยน้อยๆดอกครับพี่น้อง
นี่ไปรับจ้างดำนาอยู่บ่
โล
ไปนำทำไม
โลนึงได้อยู่บ่โลปลามาฝาก
รับ มี
มีถึงโลบ่แต่ละน้อย
แต่สองหน่วยก็ยังบ่ถึงเนาะ
หึ
มันเบาบักฟักอะมันบ่ได้หนักเดะอื้อมันบ่คือบักโตนเดะ
บ่ มาฟักหอม
บักอืม บักหยังวะ
หน่อยมีค่อยใหญ่เนาะ
บ้านแม่ตู้อะ
บักแตง
เออ
บักแตงใหญ่
หลายคัก
ต้มยายเลาเอามาต้มกินกับปลาแดกบองแซ่บ เราบ่เห็นแนวอื่นเดะเราเอาไปให้เลาต้ม
มาสดมาเลยหอมบานั้นพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
บ่ต้องสิให้ไกล
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางทั้งพ่อใหญ่น้อยนะครับ เขาเซาแกงไก่เสือมาฟัก
นิดหน่อยได้ลองไหมเด้อ
แซ่บครับพี่น้องมาเด้อทุกคนครับทุกมองทุกบอลแล้วครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สีเสียกับสีหล่อคือคือกันแต่ว่า
ฮะ